ลงเข็นช่วยกันครับผมลงเข็นช่วยกันเร็วเร็ว ลงมาเข็นเข็นเข็นรถเข็นรถเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะเข็นรถ เอา เข็นรถ
มาเข็นช่วยกันเร็ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ arma3 กันอีกเช่นเคยนะฮะตอนนี้เราได้ ไปเมืองคาวาร่ากัน
คนหลุดอีกแล้ว อาเทล่า
เอ้ยเมืองอาเทล่าเออมุกอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้แท็กซี่เขาก็ได้เตรียมรถรอเราแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ทำการขึ้นรถ
มีแค่3คนใช่ไหมครับ
สี่ครับผมรออีกคนหนึ่งก่อนครับ
คนหนึ่งหลุดอ่ะ
โอเคนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปรอแบบนะ
โอเค
อีกคนหนึ่งหลุดคนหนึ่งหลุด
แล้วเราคิดค่าบริการยังไงครับเนี่ย
แล้วแต่จะให้เลยครับพอดีว่างๆแล้วแต่จะให้เลย
อ๋ออุ้ยขับอย่างนี้ตำรวจไม่จับหรอครับแท็กซี่
มันหาที่จอดยากครับผมเลยต้องพังอันนี้ทิ้ง มันดีกว่าขวางทางรถเขาอะ ต้องเลือกตัวอย่างนะครับ
เป็นแท็กซี่นี่รวยไหม
รวยไหมครับเนี่ย
ถามว่ารวยไหมครับ ถ้าไม่ไปช่วยเหลือผู้เล่นใหม่ก็คงรวยอะครับ คือมันมีผู้เล่นใหม่มาเล่นตลอดคือก็ เราเห็นเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆเราก็ต้องช่วยเหลือเขาอะ ก็น่าจะรู้นะว่าช่วยเหลือยังไง ก็สอนเขาเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็มาถ้ารถเขาระเบิดเราก็ต้องช่วยเหลือเขาอะ
แม่เป็นคนดีจริง
อาจจะ รวยน้อยกว่าเดิมหลังจากเป็นแท็กซี่นิดนึง
วันหนึ่งนี่รายได้
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ส่วนมาก civilian หรอ
ใช่ครับ
อย่างมาก
หมอ
ที่เคยได้มาก็400,000อย่างมากสุด400,000 500,000
ไปส่งผมตรงคาช็อปหน่อยผมเกียจเดิน
วันนึงครับถือว่าได้คือแบบว่าบางคนเจอลูกค้าไปส่งให้ไปส่งเลเบลครับ แบบว่าให้ชอบแบบนั่งรถเล่นๆนะครับนั่งรถ ขับรถธรรมดาไปอ่ะ
หมอทำอะไรนะครับ
100,000บางคนใจดีถึงให้200,000แบบไปกับเพื่อนมีเพื่อนเขาคนนึงด้วยไปกัน3คนเนี้ย เขาก็ให้มา200,000บ้าง
รวยงานดีไหมครับ
แต่เขาจะให้ครับไม่เคยไปขออะไรมาก
น่าสงสาร
บางคน1 บาทผมก็ไป
แล้วเพื่อนผมไปไหนแล้วเนี่ย
1 บาทเข้าไป
ขอบคุณครับ
รถบัส
ก็คิดว่าไปขับรถเล่น
ไปขับรถเล่น
เอ้า ไปไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่รถบัสเนี่ยเห็นรถ
ผมก็พยายามขับเส้นทางหลักแล้วกันครับผมเพราะว่าก็ไม่อยากขับเส้นทางแบบนั้นเท่าไหร่
สายแปดสายแปด
หมอ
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 ด้วยกันเนาะ
ไป
ไปด้วยครับผู้โดยสารคนอื่น
ไป ไปเลย
ครบแล้วครับ
ไป มาแล้วครับ
ไปเลยไปเลย
มาครับ8 บาทครับ8 บาทมาเลยครับ8 บาทแต่ทุกสายฮัลโหล8 บาททุกสายครับผมฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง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 
อุ้ยแท็กซี่ใจ
อุ้ยอุ้ยแท็กซี่กู
แท็กซี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ตายอ่ะใครตายอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีตอนนี้
ตายแล้วตอนนี้เฮ้ยมันยิงไม่ได้นะจริงๆแล้วอ่ะถ้ามีคนตายขึ้นมาก็ โดนเพราะออกนอกแก๊งไฮเอาแล้วไงถ้าโดนยิงตายก็เขาก็โดนแบน
อะไรวะ
เดี๋ยว
เห็นรถแท็กซี่ว่ายิง
เขาปฏิเสธไม่ได้เลยว่า
ทำไมอะเขาไม่มีเป็นอะไรเลยอ่ะแท็กซี่ขับมาอะไรขับมาอะไรมั่วเลยอะ
ใช่เพราะว่ารถบัสมีแต่แท็กซี่นะ
ใช่
เขายิงเขาใจยิงนะ
อะไรวะ
อาจจะถูกแบนเลยเพราะว่ารถบัส
น่าจะให้เขายิงมาได้
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตาย ตาย ตาย
อ้าวตายไปแล้วหนึ่ง
ดูชื่อดูชื่อดูชื่อ
แท็กซี่ไม่เอานะผมไม่อยากตายนะของในตัวผมเยอะ
เดี๋ยวนะเรียกหมอก่อนเดี๋ยว บรรยากาศการแต่ละคนนี่แบบทำไมต้องนั่ง กอด หน้าอกตัวเอง
อันนี้ก็ไม่เข้าใจ
อากาศมันเย็นไงแอร์มันเย็น
อ๋อแอร์อะไรแอร์กี่วะ ได้ข่าวว่าโดนยิงมานี่แบบแอร์นี่แบบหมดความเย็น
เฮ้ยเอาเข้าศูนย์ไปแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ ถ่ายลืมใส่มอเตอร์
เรียกประกันมาเคลม
ใส่น้ำมันพืชโอ้ชีวิต
โอ้ประกันมาเคลมแล้วเนาะ กระจกนี่แบบ เหมือนใหม่อ่ะ
ได้ละเดี๋ยวต้องไปแก้ละวิ่งให้วิ่งวิ่งตั้ง400อันนี้วิ่ง30
เออ แท็กซี่เขาก็พาแบบ
ช้าเลยชัวร์ครับเนี่ย
ตลอดเขา
แกน
ตายชัวร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหมคุณก็พูดไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
เออตอนแรกผมว่าเสียงเด็กนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหรถดูยังเร็วกว่าเลย
ไม่ไหว
เอ้ย
เฮ้ย
พอขับมานี่ผมตั้งใจฟังเลยอะ
ใช่ไหม เดี๋ยวนะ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 ผมเกิดข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือคนที่นั่งมาด้วยนี่แบบทำไมตอนแรกฟังเหมือนเสียงเด็กแล้วเอาไปเอามาทำไมมันเหมือนเสียงผู้หญิง
ใช่ครับ
ฮะ
อ๋อเขาเป็นเกย์ครับ
อ๋อเป็นเกย์
เป็นเกย์
อ๋อ
ใช่ใช่เพื่อนผม
ไม่ เราเป็นผู้หญิง
ไม่เป็นเกย์ฟัง
คนบอกว่าเราเสียงเหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
เออนั่นแหละเป็นเกย์ก็บอกอยู่
แต่เราเป็นผู้หญิงเว้ย
ผมว่าเด็กแน่นอนเลยคุณก๊อฟเด็กเด็กประมาณ15 16
ผมก็ว่าเด็ก
ตอนแรกก็ฟังเด็กผู้ชาย
ไม่ อะ
ก็นี่ก็ตอนแรกฟังอ่ะ เด็กผู้หญิงหรือว่าไอเด็กผู้ชายด้วย ฟังไปฟังมา
พี่แท็กซี่
เอ้า
ครับครับ
มีประกันแท็กซี่ป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
สวย
แล้ว
ลงแล้วเดี๋ยวต้องลงแล้ว
เฮ้ย
ลงเข็นช่วยกันครับผมลงเข็นช่วยกันเร็วเร็ว ลงมาเข็นเข็นเข็นรถเข็นรถเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ เข็นรถ เอา เข็นรถ
มาเข็นช่วยกันเร็ว
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ เข็นรถ เอา เข็นรถ
มาเข็นช่วยกันเร็ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้ตัดปืนกู
เดี๋ยวรอหมอรอหมอ
ไอ้เหี้ย
เข็นเข็น เข็น โอ้ย จริงเข็นเข็น เป็นภาพที่สวยงามมาก โอ้โห
แก๊งเราล้วน
แท็กซี่นี่แบบเอาสัตว์กูเป็นฆาตกรแล้ว
หมออยู่ไหมวะเนี่ย
อยู่สองคน
ๆอยู่สองคน